วัสดีค่ะพี่ๆค่ะมาพบกันใน1 EP นะคะ สวัสดีนะคะพี่จ้าพี่สแกน QR code เพื่อเพิ่มเพื่อนนะคะพี่ค่ะ EP นี้นะคะนั่นไงจำไม่ได้อีกละ <laughs> นี่จ้ะพี่ 062-617-2609 EP นี้นะคะพี่เป็น EP ที่243แน่นอนเลยต้องใช้แน่ๆจ้าพี่จ๋ามาชมชิ้นแรกกันก่อนนะคะพี่นี่สวยงามมากเลยนะคะพี่อันนี้ไม่ใช่งานะคะพี่ขออนุญาตบอกพี่นะไม่ใช่งานะคะพี่แต่เม็ดเนี่ยค่ะ คล้ายๆเม็ดทองเลเซอร์อ่ะพี่เนาะจ้ะความสวยงามก็ตามที่พี่เห็นเลยอันนี้นะคะอธิบายพี่ก่อนนะคะพี่ พี่หลายคนถามมาว่าจะตรงปกหรือเปล่าเวลานัดไลฟ์พระนะคะพี่กล้องสดนะคะพี่ตรงปกแน่นอนเลยพี่ดูได้เลยนะจ๊ะพี่ดูให้ชัดเจนแล้วค่อยปิดนะจ๊ะพี่จ๋าสำหรับนี่ค่ะเขาเรียกอะไรนะคะพี่งาอัดเม็ดนะคะหัวเป็นช้างนะคะพี่อัดเม็ดนะเป็นกลมๆแบบนี้นะจ๊ะพี่นี่ ค่ะพี่ค่ะสวยงามตรงนี้นะคะขั้นเป็นดอกไม้นะคะลงยาสีเขียวนะพี่เนาะเผื่อพี่ท่านใดชอบคล้องแล้วก็สวยเหมือนกันละค่ะพี่ราคาย่อมเยานะคะพี่พิเศษมากเลย 1,500 นะจ๊ะพี่ 1,500 ที่แพงแพงตรงไหนรู้ไหมพี่แพงตรงที่ว่าเนี่ยค่ะเหมือนเม็ดทองเลเซอร์เนี่ยค่ะมันสวยเนาะนัดเหมามาได้ก็ต้องตีราคาออกมาก่อนนะคะพี่เป็น 1,500 นะจ๊ะพี่นี่หมุนได้แบบนี้นะคะถ้าพี่ถามว่าเก่าง่ายไหมดำง่ายไหมดำไม่ง่ายละพี่ ไม่ได้ดำง่ายนะจ๊ะพี่จ้าสวยงามมากนะคะพี่ 1,500 นะจ๊ะพี่ความยาวนะคะพี่อยู่ที่13นิ้วหรือ26เซนโดยประมาณนะแต่พี่ไม่มั่นใจนัดวัดให้ใหม่แป๊บนึงนะคะพี่ หาที่วัดก่อนนะจ๊ะพี่นะ <coughs> นะจ๊ะพี่จ๋าแป๊บนึงนะคะพี่ นี่จ้าพี่ จ้ะพี่28เลยนะจ๊ะพี่ความยาวน่าจะอยู่ที่28เลยเพราะว่าตรงนี้มัน14อ่ะพี่14นิ้ว14นิ้วอ่ะพี่ เนาะคล้องสวมหัวได้สบายเลยจ้ะพี่สวมคอได้สบายเลยไม่ต้องปลดตะขอแบบนี้เลยนะคะพี่ค่ะ ค่ะพี่สำหรับสร้อยนะคะบอกราคาพี่ไปแล้ว 1,500 บาทนะคะพี่สามารถลดได้นิดหน่อยนะพี่เนาะลดได้ไม่เยอะนะจ๊ะพี่สวยงามค่ะพี่สวยงามพี่ท่านใดไม่ติดเนาะว่าเป็นงาสังเคราะห์หรือว่าเป็นงาอัดเม็ดนะพี่นะก็นี่ค่ะตรงนี้มีให้ใส่ องค์พระ2องค์เลยนะจ๊ะพี่คล้องพระได้ถึง3องค์เลยนะคะพี่ใน1เส้นเนาะสวยพี่ ถือว่าใช้ได้สวยงามพี่เนาะเม็ดใหญ่อ่ะพี่ ถ้าเม็ดใหญ่อย่างนี้เป็นงาจริงๆนี่แพงมากพี่นี่มันเป็นงาอัดนะพี่นะอธิบายพี่ไปแล้วนะคะจ้ะพี่มาชมพระบูชาจ้ะพี่องค์แรกนะคะพี่อันนี้นะ EP นี้นะคะลดพิเศษเลยนะคะพี่ นี่จ้ะพี่ ไม่ลดแล้วนะคะลดครั้งเดียวตอนที่ไลฟ์เท่านั้นจ้ะต่อรองไม่ได้แล้วนะจ๊ะพี่สำหรับหลวงพ่อเดิมองค์นี้นะคะพี่สวยงามค่ะพี่หานี่ค่ะ ลงยามาแบบนี้นะคะพูดผิดค่ะพี่ลมดำนะจ๊ะพี่ จ้ะด้านหน้าจะมีคำว่าหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ ตรงนี้ไม่ได้ชำรุดนะคะพี่เป็นมาแบบนี้นะจ๊ะพี่ตรงนี้นะเป็นมาแบบนี้พระเก่าอ่ะพี่ได้พระเก่ามาแบบนี้ไม่ได้ชำรุดนะคะแล้วก็ด้านหลังมีคำว่าวัดหนองโพนะพี่เนาะ2482จ้ะพี่ ได้มายังไงนัดก็ปล่อยอย่างนั้นนะจ๊ะพี่จ๋านี่จ้ะอันนี้เป็นดินไทยนะคะพี่ใต้ฐานเป็นดินไทยนะหน้าตักนะคะนัดวัดให้พี่อีกรอบนึงให้พี่ชมรอบๆก่อนนะจ๊ะพี่ นี่จ้าหน้าหลวงพ่อสวยเชียวพี่เน่สวยงามนะพี่นะของเก่าอ่ะพี่ก็ต้องมีริ้วรอยมีตำหนิมั้งเนาะพี่เนาะเป็นเครื่องบ่งชี้ของกาลเวลานะจ๊ะพี่สำหรับหลวงพ่อเดิมองค์นี้นะจ๊ะพี่ 1,200 1,200 ไม่ลดแล้วนะจ๊ะพี่จ๋าไม่ลดแล้วนะต้องขอโทษพี่ๆด้วยราคานี้ไม่ได้ลดแล้วนะคะพี่นัดวัดขนาดให้อีกครั้งหนึ่งนะคะอันนี้เอามาเป็นของขวัญให้พี่นะคะ เขาเรียกว่าไงอะประเดิมเนาะพี่เนาะ ประเดิมเลยวันแรกๆของปีนะพี่เนาะ <coughs> นี่ค่ะ5นิ้วค่ะพี่หน้าตักนะความสูงขององค์พระนะจ๊ะพี่อยู่ที่8นิ้วนะจ๊ะพี่จ๋า8นิ้วจ้า 1,200 เท่านั้นจ้าพี่ตามด้วยนี่จ้ะพี่อันนี้หลวงพ่อกวยนะพี่นะนี่หลวงพ่อกวยสวยเดิมเลยพี่นี่พี่ดูที่หน้าท่านนะองค์พระมีแววตาสวยงามเลยพี่ดูสิเหมือนมีหลวงพ่ออยู่ใกล้ๆเรานะจ๊ะนี่จ้ะ พี่ดูนะหลวงพ่อกวยชุติทโลนะพี่นะด้านหน้ามีคำเขียนบอกแบบนี้ข้างหลังนะคะเป็นวัดโคสิทารามจังหวัดชัยนาทนะคะพี่ขาใต้ฐานนะคะพี่จะมีแผ่นปั๊มนะคะเป็นยันนะคะสีทองนะคะพี่แบบนี้นะ เก่าสวยงามค่ะสำหรับหลวงพ่อกวยองค์นี้นะคะลดเช่นกันนะคะพี่ลดเช่นกัน 1,500 เท่านั้นค่ะค่าจัดส่งที่100นะคะพี่ระบบโอนเงินนะคะพี่นัดส่งฟรีนะคะหลวงพ่อกวยนะพี่นะเนื้อรมดำนี่ถือว่าหายากมาก ไม่ค่อยได้พบได้เจอนะจ๊ะพี่นานๆถึงจะได้มานะจ๊ะพี่จ๋า นานๆเลยจ้ะพี่นี่ค่ะพี่หน้าตักนะคะพี่อยู่ที่องค์พระนะอยู่ที่5นิ้วค่ะค่ะพี่ ความสูงขององค์พระนะจ๊ะพี่อยู่ที่8นิ้ว7นิ้วโดยประมาณจ้ะพี่7นิ้วโดยประมาณนะจ๊ะตามนี้เลยกล้องสดนะคะพี่ตรงปกแน่นอนพี่ท่านใดชมชอบแล้วสามารถทักนัดทางไลน์ได้อีกทีนึงนะคะพี่ขาหรือไม่ก็โทรมาสอบถามได้นะน่าจะอธิบายอย่างละเอียดเลยนะจ๊ะพี่ จ้ะต่อมานะคะพี่เป็นกริดค่ะพี่เป็นกริดนะเนื้อทองฝาบาทนะพี่นะนี่เนื้อทองฝาบาทแบบนี้เลยเก่าเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่นี่ เป็น แป๊บนึงนะคะพี่ จ้าพี่เห็นไหมนี่เป็นหนุมานจับเข่านะคะพี่เป็นกริดนะเป็นของหลวงพ่อเดิมนะพี่เนาะนี่ เนื้อออกทองฝาบาทหรือทองเหลืองนี่แหละพี่สวยฉ่ำๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ้ะสำหรับกริดนะคะพี่ 1,200 นะคะพี่ 1,200 พี่ดูดิจานสวยงามมากเลยนะจ๊ะพี่ 1,200 นะคะพี่สำหรับกริดหนุมานนี้นะจ๊ะพี่เป็นของหลวงพ่อเดิมนะพี่เนาะสวยงามจ้ะพี่สวยมากเนื้อทองฝาบาทนะพี่นะหรือทองเหลืองมันไม่แน่ใจเลยแต่สวยฉ่ำๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ จ้ะพี่จ๋า 1,200 นะจ๊ะพี่ชิ้นที่1นะกริดชิ้นที่1นะตามด้วยนี่จ้ะพี่อันนี้ลดราคานะคะพี่คะ นี่จะมี2ชิ้น อันนี้เป็นกิจเช่นกันจ้ะพี่แต่เป็นหลวงพ่อกลวยนะคะพี่ อันนี้ไปเขาเรียกอะไรอะ <coughs> ไปหาความรู้มาจากรอยจานแล้วพี่นี่เป็นกริดนะชึบจากมาเป็นแบบนี้ นี่จ้ะพี่นี่ ตรงนี้นะจ๊ะพี่ความยาวนะ5นิ้ว ตรงนี้อีกประมาณ4นิ้วรวมกันแล้วเป็น9นิ้ว ตามด้วยนี่พี่มีเชือกถักแบบนี้นะจ๊ะพี่อักขระชัดเจนสวยงามมากเลยพี่ดูดินี่พี่ดูนะรอยจานนะเต็มหมดเลยนะคะพี่ค่ะสวยพี่สวยมากเลย อันนี้นัดเพิ่งได้มานะจ๊ะพี่อันชิ้นที่แล้วลูกค้าท่านปิดไปแล้วนะคะจ้ะ900เท่านั้นจ้ะพี่สำหรับกิจนี่ลักษณะเหมือนปืนนะพี่เนาะอย่างเงี้ย จ้ะ900เท่านั้นพี่ท่านใดชมชอบแล้วทักได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า อันนี้เป็นกระดูกกรามช้างนะพี่นะนี่สวยไม่แพ้กันเลยเป็นหลวงพ่อกลวยเช่นกัน แหมพูดผิดอีกแล้วพี่นี่หลวงพ่อเดิมพี่จ๋าหลวงพ่อเดิมนะโถพี่สงสารนะเถอะนัดไม่มีความรู้เลยนี่จ้าพี่นี่อันนี้เป็นกระดูกกรามช้างนะพี่นะกระดูกกรามช้างเล่มนี้ถือว่าพิเศษสุดนะพี่ตรงนี้เป็นกระดูกกรามช้างนะจ๊ะตรงนี้เป็นเขี้ยวหมูตันนะพี่นะดูสิเก่าเดิมๆแบบนี้เลย900เช่นกันนะจ๊ะเอามาลดให้พี่ๆเลย900เช่นกันสำหรับ EP ที่243คอยจะจำ EP ผิดอยู่เรื่อยเลยแม่ค้าจ้ะ มาจ้ะพี่มาเริ่มที่พระโปรโมชั่นของเราดีกว่านะจ๊ะองค์ละ300นะพี่นะคู่ละ500เริ่มที่ชิ้นแรกนี้ก่อนเลยจ้ะพี่นี่เป็นกริด กริดเช่นกันพี่เป็นหัวพญานาคนะเป็นกริดเกลี่ยน้ำมนต์นะพี่น้ำมนต์ในบาตรพระนะพี่นะนัดไม่ได้มีความรู้หรอกพี่แล้วก็ถามเขามาตอนไปเหมานะพี่มีรอยจานนะจ๊ะพี่ นี่จ้ะไม่แน่ใจว่าเป็นของหลวงพ่อท่านใดนะพี่นะสวยเช่นกันพี่ราคาเบาๆ300โปรโมชั่นนะจ๊ะสามารถจับคู่ได้นะจ๊ะพี่เอามาลดให้พี่เลย จ้ะพี่จ๋าต่อมานะคะพี่นี่เป็น คำหมากจ้ะพ่อปู่ฤาษีลิงดำคำหมากนะจ๊ะพี่จ้ะ แป๊บนึงนะพี่ จ้ะคำหมากนะจ๊ะพี่จ๋านี่300เช่นกันจ้าพี่นะ300อันนี้นะคะพี่เป็นเนื้อชินนะพี่นะ เป็นงบน้ำอ้อยนะพี่พี่ชมพี่ชอบนะพี่ดูดิใช่งบน้ำอ้อยหรือเปล่าถ้าพูดผิดต้องขออภัยพี่นะ300เท่านั้นจ้ะพี่จ๋า300เท่านั้นนะจ๊ะพี่จ้ะ ค่ะนี่ค่ะพี่ นี่เอามาลดนะจ๊ะพี่ลดให้พี่ๆเลย บุหนังค่ะ อยุธยานะพี่นะเหลือเท่านี้แล้ว ฟินเก็บไว้ก่อนเหลือเท่านี้เป็นของเก่าพี่ลงทองมาเลยนะจ๊ะ300สำหรับ EP นี้นะคะพี่ ต่อมานะคะเป็นขุนแผนจ้ะพี่นี่ขุนแผนนะจ๊ะพี่ เนื้อหาเก่ามากเก่าแบบนี้เดิมๆแบบนี้เลยพี่ท่านใดนะที่ขอภาพไว้รอสักครู่นะคะพี่ขาโทรเข้ามารอสักครู่นะพี่นะจ้ะอันนี้เป็นขุนแผนนะจ๊ะพี่300จ้ะพี่ต่อมานะคะพี่เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมจ้ะพี่จ๋า นี่ด้านหน้าเป็นขุนแผนแบบนี้นะคะด้านหลังนะคะเป็นปิดตาหลวงปู่ทิมนะพี่นะนี่ปิดตาผงพายอะพี่รุ่นนี้เป็นปิดตาผงพายนะพี่นะ300เท่านั้นจ้ะพี่300 จ้าพี่อีกองค์หนึ่งนะคะนั่นองค์ที่1แล้วนี่องค์ที่2นะคะพี่เนื้อหาใกล้เคียงกันเลยเก็บทั้ง2องค์เลยค่ะพี่นี่เก็บทั้ง2องค์เลยนะจ๊ะพี่300 บาทเท่านั้นค่ะ จ้าพี่ต่อกันเลยนะจ๊ะนี่จ้ะพี่จ๋า นี่ พัดชัยหรือเปล่าพี่นี่เก่าเดิมๆแบบนี้เลยนั่งบนกิ่งแบบเอ๊ะพูดผิดจ้ะพี่นั่งเรือจ้ะพี่จ๋ารีบแม่ค้ารีบขออภัยจ้ะ300จ้ะพี่จ๋าจ้ะ ตามด้วยนี่จ้ะพี่นี่ก็เป็นบุหนังเช่นกันนะคะพี่อันนี้เป็นเนื้อชินนะพี่นะเป็นของเก่านะพี่นี่ได้มาแค่นี้เลยเหลือแค่นี้เลย ได้มาองค์แบบนี้เลยไม่ได้ชำรุดนะพี่ของเก่าก็เป็นตามกาลเวลานะพี่นะอย่าว่านัดไม่ได้นะนี่ถ้าพี่ท่านใดชอบของเก่าแบบนี้ก็300จ้ะพี่ต่อมาเป็นเหรียญนะพี่นะเหรียญสี่เหลี่ยมนะพี่นะหลวงพ่อไป นี่เสื้อเกาะฝั่งทนนะพี่248 2478นะจ๊ะพี่นะพูดเบาไปหน่อยต้องขออภัยนะคะพี่แม่ค้าป่วยจ้ะพี่จ๋า300จ้ะพี่ นี่จ้ะพี่พระลีลานะคะพี่ พระลีลานะจ๊ะพี่นี่เนื้อดำๆแบบนี้เลยนะคะพี่เก่าเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่300เท่านั้น ขุนแผนเคลือบกระเบื้องค่ะพี่หานี่วัดใหญ่ชัยมงคลนะพี่เนาะ ใช่หรือเปล่า ถ้านัดพูดผิดนะต้องขออภัยพี่นะคะพี่หาไม่ได้มีความรู้มากมายเลยไม่ได้เสแสร้งแกล้งเลยนะจ๊ะพี่เป็นจริงๆจ้ะ เป็นคนไม่ได้ฉลาดเลยพี่ความรู้เรื่องพระไม่มีเลยนะจ๊ะพี่นี่จากวัดใหญ่นะคะถ้าไม่ผิดนะคะถ้าผิดต้องขออภัยเคลือบกระเบื้องนะคะ300เท่านั้นค่ะ นี่จ้าพี่พระกิ่งนะพี่นะนี่ กิ่ง นี่ กิ่งอาจารย์ฟั่นด้วยแน่ไม่ธรรมดาลดพิเศษด้วย300เท่านั้น อย่าไปเครียดพี่พูดให้พี่ขำๆนะนี่ พระคง <laughs> จะพูดผิดไงรีบเบรกไว้ก่อนเป็นพระคงนะคะไม่ใช่พระรอดนะคะจ้ะ300เท่านั้นจ้าชัดเจนไม่ชัดยังไงทักนัดได้นะพี่นะ ปิดตาจ้ะพี่ปิดตาอันนี้ไม่ทราบสำนักละ เนี่ยไม่ค่อยทราบละ300เท่านั้นจ้าพี่จ๋า ปีใหม่ไปเที่ยวกันมีความสุขหรือเปล่านี่พระศิวลีพี่พระศิวลีนะ นี่หลวงปู่บุญพี่หลวงปู่บุญลงรักมาแบบนี้เลย300จ้า โถพี่ไลฟ์ไปก็เบรกไอไปอย่างเงี้ยพี่เป็นหวัด ไม่หายสักทีเลยค่ะพี่คะ นี่อันนี้หลวงพ่อเดิมนะพี่นะล็อกเก็ตหลวงพ่อเดิมเลยพี่ท่านใดพลาดไปไม่เคยได้ทีนะสามารถทักนัดได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า300จ้าพี่300อ่ะหลวงปู่บุญจ้ะพี่เหลืออีก1ชิ้นนะจ๊ะเจ้าสัวนะพี่นะ วันนี้ประเดิมเลยนะพี่นะโชคดีปีใหม่ซื้อหวยขอให้ถูกกันเลยพี่นี่จ้ะ ขอให้โชคดีโชคดีนะจ๊ะพี่นี่หลวงปู่บุญนะ300พุทโธค่ะไม่ใช่ค่ะพุทโธน้อยพุทโธน้อยนะจ๊ะพี่ ด้านหลังเป็นแบบนี้จ้ะ แม่ชีบุญเรือนนะจ๊ะพี่300สวยนะพี่นะเนื้อหาเก่าดีเลยพี่ นี่เก่ามากๆเลย300จ้าพี่นี่ตามด้วยนี่จ้ะพี่จ๋า เหรียญจ้ะพี่เหรียญหลวงพ่อเดิมนะพี่นะพี่ท่านใดยังไม่มีนะเป็นยันอกเรานะพี่นะนี่ เก่าเดิมๆแบบนี้นะ300จ้ะพี่ นี่จ้า หลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่พิมพ์ขี้ตานะอ้วนลำบึกเลยพี่นี่องค์ใหญ่ๆหนาๆแบบนี้เลยพี่นี่พิมพ์สวยนะพี่นะนี่ขี้ตาเห็นไหมขี้ตาเลยยิ้มหวานๆเลยจมูกโตหวานเลยนี่พี่ดูดิ นี่หลวงพ่อเงินท่านต้องเป็นแบบนี้นะพี่นะตามตำราเลย300เท่านั้นจ้าพี่จ้ะพี่พระโปรโมชั่นองค์ละ300หมดละมาเริ่มที่องค์ละ600 600ของเราก็จับคู่ได้นะพี่นะจับคู่จะเหลือ 1,000 นี่กลาจ้ะพี่ราหูนะจ๊ะพี่นะลงทองมาด้วย นี่กลาตาเดียวแกะเป็นราหูอมจันทร์นะพี่นะจ้า300เท่านั้นค่ะพี่ขา300เท่านั้นเอ้ยพูดพี่ขออภัยตบปากตัวเอง100 ครั้ง600อุ้ยไปเลยเฉย เวสสุวรรณค่ะพี่เวสสุวรรณนะอันนี้นะคะท้าวเวสนะพี่นะออกวัดท่านเลยพี่ ออกวัดท่านเลยนี่ ของเก่านะพี่นะได้มาแบบนี้300จ้ะพี่ตามด้วยเวสสุวรรณองค์ใหญ่องค์หนึ่งจ้ะพี่จ๋านี่องค์นี้องค์จะใหญ่หน่อยนะพี่นะเมื่อกี้เลี่ยมเหลืองจ้ะพี่